พากย์โดยการ์ตูนรถถัง Channel เมื่อวานที่ผ่านมา ไปพวกเราไปไปไปพวกเราไปไปไป และพอมาวันนี้ ดูหน่อย ท่านครับผมมาเอ้ยนี่ไปบุกฐานอเมริกาหน่อยสิโอเคครับท่าน นี่มันอยู่ตรงนี้แหละแกไปจัดการมันหน่อยได้ไหมไปจัดการมันซะโอเคครับ ไปแล้วครับ พวกเราออกลงไปแล้วพวกเรา มึงจะไปงานศพเฮ้ยโป้มเฮ้ยพวกเราตอนนี้มันแบบวนมัวบุกแล้ว โป้มปิ้วโป้ม โอ้ไม่เอ้ยเอ้ยโอ้ย โป้มปิ้ว โอ้ยโอ้ย โป้มปิ้วโป้ม โป้ม โอ้ย โป้มโป้ม เอาละพวกเราไปดีกว่าพร้อมกับกองทัพพวกเราไป อึบชนแม่งเลยไปรับพวกเราไปไปไปพวกเราไปไปไปมาแล้วพวกฉันมาแล้ว มาด้วยมีคนหนึ่ง โอ้โหแม่งตัวใหญ่ใช่ไหม กูมาแล้ว ปิ้ว โป้ม ปิ้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปิ้ว โอ้ย โป้มปิ้ว กูมาแล้วใครอยากคิดว่าใครอยากกล้ากับกูเว้ยโป้ม โป้ม กูตาย พวกเราไปไปไปพวกเรามันไม่ดูอะไรขนาดนั้นหรอก แต่มันเป็นพิษกับภัยเราจะสิแต่เราไปดีกว่าเราไม่ต้องสนใจเรื่องนั้นหรอก พวกกูมาแล้วฮะกูไปด้วย พวกกูมาแล้ว โป้มปิ้ว เอ้ยโดนละโป้มปิ้ว โอ้ย โป้มปิ้ว โป้ม มาแล้วใครบอกว่ากูมาเอ้ย โป้ม ปิ้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บละ โป้มปิ้ว โอ้ย อย่าคิดว่าเก่งเหรอ นี่โป้ม โอ้ยโอ้ย ไอ้โป้มปิ้ว เอื้อเอื้อ เดี๋ยวมึงทำกรอบฟังโป้ม โป้ม เออ เฮ้ยโป้ม เออ โป้ม โป้ม เออ เอาล่ะได้ถึงเวลาไปแล้วล่ะไปบุกฐานพวกมาเลยพวกอเมริกันอเมริกันคุยอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมาตรงนี้แป๊บ อ่ะแล้วก็หยิบธงอเมริกาออกไป อ่ะหยิบธงไปหยิบธงออกไปแล้วเอาเป็นธงของพวกเราดีกว่า นี่อย่าให้รู้ว่าพวกเราเก่งเกิน นี่เป็นไงล่ะจริงไหม กูมาแล้ว ขอซ่อมหน่อย แงนแงน ดึงออก แงนตื่นแงน เอารอ แงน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  โอ้ยเอาปากกูออกได้ไงวะเนี่ย ยืบ เอาพลัง super power ออก แล้วก็ใส่พลังใหม่ให้พวกมันซะ อ่ะจืบ เปิด ใส่พลัง อึบ เอ้ย งับงับ จบแล้วนะท่านผู้ชมไปแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็ไปละ